หนทางดีแล้วก็มีสถานที่ทำบุญทำกุศล ซึ่งเป็นแดนมหามงคล เมื่อญาติโยมมาถึงแล้วก็ขอเจริญพรเชิญ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองมีความประสงค์จะบูชาวัตถุมงคลล้ำค่า ของทางวัด ตลอดทั้ง ต่อยอดเขาเรียกว่าต่อยอดทอดผ้าป่า ดีต้นกระพฤกษ์จะเล็กไปในพระไตรปิฎกขอเจริญพรโยมญาติโยมญาติธรรม โยมสุกัญญา เรียกว่าเหมือนจะเป็นมัคคทายกวัดเออเป็นกรรมการวัด เป็นญาติโยมที่มารักษาโบสถศีลเป็นประจำนอกจากนั้นก็ ยังมีญาติโยมญาติธรรมอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงเคยไปมาใกล้ไกล พี่น้องที่ได้มารักษาโบสถศีลก็ทยอยกันมา สืบสานงานประเพณีวัฒนธรรมไทยคือก่อพระเจดีย์ทราย ญาติโยมมีความประสงค์จะก่อเป็น